ทีนี้ก็สวัสดีอีกครั้งครับ ทีนี้ก็มาถึงคลิปที่สามนะครับ วิธีเก็บแป้งโรตี นี่นะครับ พอเราปั้นจากจากเมื่อกี้เป็นกองๆเป็นก้อนๆแล้วนะครับ เราได้ก้อนๆอย่างนี้แล้ว ถ้าเราเก็บอย่างนี้เลย มันก็จะ จะจะจะติดนะครับ จะติดอ่าติดกันแล้วขายไม่ได้ อันดับแรก กรุบที่ใส่นะครับ ก็ต้องมาทาเนยก่อน ทาเนยก่อนนะครับ เอาละครับทาเนยเสร็จแล้ว ทีนี้มันจะเปื้อนนิดนึง เปื้อนนิดนึงตรงที่ว่า เนยเราก็ต้องมาทามือเราก่อน นะครับทาให้มันลื่นเลย ให้เยอะๆนะครับ แล้วเราก็หยิบมา ปั้นครับ ปั้นกับเนยเนี่ยครับ นะครับ ต้องทาเนยเยอะๆนะครับ ที่มือ แล้วก็เก็บได้ครับ นี่ครับ เก็บแบบนี้ นะครับ ซ้อนชั้นกันได้เลย ซ้อนๆกันไป แต่เนยนี่ขาดไม่ได้ครับ ต้องติดมือตลอดนะครับ หยิบขึ้นมา ปั้นให้มันเป็นลูก ปั้นให้มันติดเนยเยอะๆนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ติดกันหรอกครับ ปั้นอีกครับ ขออย่างเดียวขอให้มันติดเนยนะครับ แป้งทุกชิ้นต้องติดเนยเนี่ย จะซ้อนกันก็ได้ครับ มันไม่ติดแล้ว เวลาหยิบมาขายก็ หยิบได้เลย นะครับ เรียงไป เตรียมไว้ขายครับ เตรียมไว้ขาย ตอนนี้ขั้นตอนของเตรียมก่อนขายนะครับ นั่น ลาวเวียดนามไปแล้ว <laughs> ทริปหน้าเจอลุง ขี่มอไซค์เวฟร้อยยี่ห้าไปเขมรครับ ตามแล้วกัน นะครับ ปั้นจนหมดเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวมาดู วิธีการ ตีแป้ง อ่า ตียังไงให้มันบานออกไป ไอ้ที่ไม่บานล่ะ เสียไหมไม่เสียครับ ถ้าไม่บานเราก็ดึงออก มันมันมันแก้ไขได้หมด ทุกอย่างแก้ไขได้หมด โรตีไม่มีทิ้ง นะครับ แป้งใช้ได้ตลอดนะครับ ใครมีอะไรก็เขียนปัญหาถามมาได้นะครับ ขาดขั้นตอนตรงไหน ถ้ามันใกล้ๆกันเชียงใหม่ ลุงก็จะไปสอนให้ถึงที่เลย ฟรีๆครับ ไม่เอาแล้วครับ ตังค์ ตายไปไปไม่ได้สักบาท อ่า ปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นจนหมด นะครับ มารอดูปะลุงปั้นหมดก็ เสียเวลาครับ เอาแค่นี้ก่อน เอาเป็นว่าปั้นแล้วก็ซ้อนกันได้นะครับ แล้วก็ดูคลิปหน้าต่อ ว่าตีแป้งยังไง ฝึกจากอะไร เอาง่ายๆ โรตีที่เขาตีบานเท่าไหร่ ไปตัดผ้าขาวบางมา แล้วก็ชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วตีผ้าขาวบางให้บานก่อน ถึงจะมาตีแป้งโรตีจะไม่เสีย คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ